สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Free Fire Thailand นะครับ วันนี้ผมสุ่มมาเล่นกับเพื่อนนะครับสามคนเนาะแต่ว่าเพื่อนเนี่ย ออกก่อน ก่อนจะพูดถึงเพื่อนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกด Subscribe ผมด้วยนะครับทุกคน เพื่อนเนี่ยไม่ใช่เพื่อนที่ เป็นคนไทยนะทุกคนเป็นคนต่างประเทศเนาะ แล้วผมก็ สุ่มทีมมาเนาะไม่รู้ว่าเพื่อนเขาจะเล่นได้หรือเปล่าเล่นเก่งไหมก็ไม่รู้เนาะอันนี้ผมก็แยกมาเล่นคนเดียว โอ้โหก็จะมาเล่นเกมได้ทุกคนห่างหายไปนานนะ แบบ ผม ติดภารกิจยาวมากแบบ ทำงานนะทุกคนทำงาน เนาะไม่ค่อยได้อัพคลิปให้ทุกคนดูเลยห่างหายไปนานแต่ เพื่อนของผมก็ชอบทักมานะว่าทำไมไม่อัพคลิปลงไม่ทำอะไรเลยเดี๋ยวช่องก็โดนแบนหรอกอะไรแบบนี้เนาะแต่ผมก็ว่าเออเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปทำ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะอัพลงแต่ว่า ต้องช่วยด้วยนะบอกเพื่อนอย่างนี้นะแต่เพื่อนว่าโอ้ได้ แต่เพื่อนคนนึงเป็นคนไทยแต่ว่าเพื่อนคนนึงอ่ะเป็นคนต่างชาตินั่นเองเนาะ โอเค วันนี้ เราจะมาเฉิดฉายได้หรือเปล่าไม่รู้เนาะตอนนี้ก็บนแผนที่ก็มีตาล่าขึ้นแล้วเนาะ แต่ไม่เจอตัว โอเคครับทุกคนผมก็แอบอยู่นี่แหละ เล่นชิวๆฮะทุกคนชิวๆไม่ ไม่เกร็งมากแล้วก็ไม่ตึงมากนะครับชิวๆเลยแบบสบายๆนอนเล่นก็ได้เนาะ แบบว่าเออจะจะทำไงก็ได้อะให้ชนะ แบบเนี้ย เนาะ อันนี้ ผมพูดปกตินะทุกคนผมไม่ได้ไม่ได้ใช้อารมณ์ไม่ได้อะไรนะ จังหวะนี้ก็เจอตัวฮะ วิ่งลงเขามา ยิงล่วงไปหนึ่งตี ยิงล่วงไปนี่ เนี่ยฮะหัวโยกฮะ จังหวะนี้ เพื่อนก็มาช่วยเนาะ นะเพื่อนที่เป็นอ่า ตัวสีเบอร์อะไรล่ะไม่รู้อะ แต่ว่าเขาต้องใส่ชุดสีแดงเนาะ สีแดงแทงใจเนาะ คนมันร้อน คนมัน แบบห้าวอ่ะใส่สีแดงอ่ะ นะสีฟ้าดู ทุกคนดูอ่าคน ใต้ต้นไม้ให้ดีนะ ดูเขาตามผมดิตอนนี้ผมปล่อยโดรนไปเนาะ นี่เอ้าเฮ้ย เดี๋ยวนะ ทุกคน ผมตาฝาดไปหรือเปล่าเนี่ยอ๋อเขาวิ่งอ้อมมาโอ้ ผมนึกว่าเขาวาร์ปได้ ไม่ใช่ละมั้ง <laughs> ผมก็นึกว่าเขาวาร์ปได้ไม่ใช่ไม่ใช่ ผมไปโดนมันก็เจอตัวอยู่ที่หลังหินเนาะแอบได้เนียนมากเพื่อน แต่ว่าไม่พ้นโดนหรอก แต่ไม่พ้นสายตาเหยี่ยวอย่างเราเนาะ จังหวะนี้ก็กระโดดดึงๆเล่นแคมริมน้ำไปฮะ เล่นริมน้ำไปเล่นเชียวๆเลยฮะทุกคน จังหวะนี้ เพื่อนก็โหนสลิงไปแล้วฮะโหนไปแล้วเหมือนทาซานเลยโอ้ย อันนี้แห่ขันหมากหรือทาซานเนี่ยฮะ <laughs> ผมกับเพื่อนอ่ะ ตามกันตลอดเลยทุกคนดู ดูตัวสีฟ้านะ สีฟ้า ขึ้นมาก็สีฟ้า ตัวสีฟ้า ผมก็เล่นไม่เก่งหรอกทุกคนผมพอช่วยพอแบบ support เพื่อนได้เนาะ ก็ได้แค่หนึ่ง kill ก็ดีแล้วหนึ่ง kill ก็ แต้มขึ้นแล้วครับเพราะว่าจะได้แบบ อะไรเขาเรียกว่าเอาตัวรอดไงเนาะ ไม่กล้าจะบู๊มากเพราะว่า เซิร์ฟนอกเขาเล่นเก่งไง เนาะ คนนอกเขาเล่นเก่งเออไม่ใช่เซิร์ฟนอก เนาะคนนอกเขาเล่นเก่ง จังหวะนี้เจอศัตรูฮะเขาเห็นได้ไงแต่ผมไม่เห็นเลยเนาะแต่นี้ปล่อยโดนไป ปล่อย มาเขียบน้อยนาไปสองลูกนะฮะ เขาซ้ำเลยฮะ เขาไม่กลัวเลยทุกคนเขาไม่กลัวเลย เพื่อนคนนี้เก่งมากเลยได้ ไม่รู้ว่าเขาได้กี่คิวเนาะ ผมไปดู ดูก่อนจะมาถึงที่นี่ได้นะครับทุกคนเขาได้หกคิวแล้ว ตอนนี้ได้สิบคิวแล้วมั้ง เนาะผมก็ไม่รู้เนาะผมก็ วิ่งตามวิ่งช่วยอยู่นี่แหละเนาะ ผมก็ไม่ได้แบบว่าจะบู๊ขนาดนั้นเนาะ จังหวะสุดท้ายนะครับทุกคนจังหวะนี้ปล่อยโดนไปฮะ นี่ไงเจอศัตรูฮะลงอย่างเงี้ย แต่เพื่อนช่วยได้นะแต่เราช่วยเพื่อนก่อน นะจังหวะนี้ โอเคครับทุกคนใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดติดตามให้ผมนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปและเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ขอบคุณครับ